สวัสดีครับ ทางโรงเรียนพัฒนา Panyathai ผมสมบัติไตรศรีศิลป์นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของช่องปากนะครับและฟันนะครับ หลายคน ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นหรือเป็น วัยกลางคนนะครับ จะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของเรื่องฟันเท่าที่ควรนะครับ เพราะนั้นเรื่องของฟันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคนจะกินข้าว หรือจะอายุยืนหรือไม่ขึ้นอยู่กับสุขภาพฟันเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นเห็นว่าณปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่เนี่ย เรามักจะมีปัญหาเรื่องฟันกันเยอะ เพราะว่าตอนที่อายุประมาณ 18 ถึง 20 ไม่เกิน 22 เนี่ยก็เรียกว่าจะมีฟันกรามใน ที่ โผล่มาที่เขาเรียกว่าเป็นฟันคุดนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าฟันคุดเนี่ยไม่มีประโยชน์ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงไม่มีประโยชน์ในเรื่องการเคี้ยวอาหาร อันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าการ ที่เราใช้ ไม่ได้เคี้ยวเนี่ยไม่ใช่ว่า ฟันคุดจะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ช่วงออกฟันคุดเนี่ยอาจจะมี เขาเรียกว่าการปวดเจ็บบ้างนะครับ อันนี้เราก็ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่าตัวฟันคุดเองเนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อ สำหรับเคี้ยวอาหารนะครับ แต่เขาจะ ทำหน้าที่ในการค้ำยันนะครับ เหมือนที่เราทำบ้าน เสาบ้านนะครับ หรือเสารั้วเนี่ยมันจะต้องมีตัวค้ำยันนะครับ ที่เฉียงๆเพราะฉะนั้นฟันคุดเนี่ย จะเกิดไม่ตรงนะครับ จะเกิดเฉียงและก็ดันฟัน ทั้งแผงเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไปถอนนะในช่วงอายุ 18 ไปเกิน 22 เนี่ย มันก็จะทำให้ฟันเนี่ยล้มได้ง่าย อนาคตฟันก็จะ เป็นแมงหรือ มีซอกฟันแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อจุลินทรีย์ และที่สำคัญก็จะให้หลวมแล้วก็ หลุดในที่สุดนะครับ ยังไงก็ตาม นะครับ มีคนที่เขาเคย มีปัญหาเรื่องฟันคุด และหมอจะนัดให้ไป ถอนฟันคุดนะครับ ออก 4 ซี่นะครับ บน 2 ล่าง 2 แต่ปรากฏว่า หมอนัดว่าอาทิตย์ละ 1 ซี่ แต่เขากลัวไม่ยอมถอนนะครับ ทนอยู่ประมาณ 3 เดือนไม่เกิน 4 เดือน หายปวดเจ็บนะครับ ปัจจุบันอายุ 80 นะครับ ฟันทุกซี่ยังดีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จึงเป็นบทเรียนว่าฟันคุดแม้ไม่มีประโยชน์ในเชิงเคี้ยว แต่เขามีหน้าที่ ในการค้ำยันเพื่อให้ฟันแข็งแรงนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้หลายท่านนะครับว่าท่านยอมเจ็บปวด 2-3 เดือน แต่ท่านจะมีฟันที่แข็งแรง และก็อยู่ได้จนถึงอายุ 80 ปีนะครับ ที่ผมพบอยู่อายุ 80 ปีนะฟันยังแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเลย ก็อยากฝากทุกท่านนะครับ กินอาหารอร่อยต้องมีฟันดี สวัสดีครับ